สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพ่อที่เดนมาร์กนะคะ จะพากันออกไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ คุณป้าชวนลูกๆแล้วก็คุณปู่นะคะ ไปทานข้าวเดี๋ยวล็อกบ้านก่อนนะคะ เด็กๆรอไม่ไหว ไปรออยู่ในรถแล้ว <laughs> คุณแม่ช้า
Børn er ved at dø.
<laughs> โอ้ยเข้ามาอยู่ในรถกันแล้ว วันนี้วันพ่อที่เดนมาร์ก Happy Father's Day <laughs>
Ja.
วันพ่อป๊าป๊าจ่ายตังค์นะคะ เด็กๆหิวข้าวแล้วไม่ใช่อะไรหรอกอยากออกไปข้างนอกบ้าน อากาศไม่ดีเลยไม่ให้ออกไปเล่นในสวน แม่อยู่บ้านคนเดียวด้วยเดี๋ยวคุมกันไม่อยู่ ไปกันเลย เราจะไปทานข้าวกันที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นร้านอาหาร เอ่อบุฟเฟ่เนื้อที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ ก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องหนาว
Med vilje.
มาถึงแล้วค่ะ จอดรถอยู่
Ja, men
จะเดินเข้าไปในร้านนะคะ น้องชายกับคุณปู่โทรมาบอกว่าถึงร้านแล้ว เราบอกเออเข้าไปเลย จองโต๊ะไว้แล้ว
Jeg skal lige have Miki ud. Se, der kører biler, ikke? Så pas på.
เจ้าคนนี้กลัวไม่ได้ไปด้วยอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊ามาอุ้มเดี๋ยวป๊าป๊ามาอุ้ม
Jamen, så hold lige med armen i hånden.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยู
Daddy, Daddy,
ไป
Daddy.
เดินเข้าไปในร้านกันเดินกับคนตัวเล็กอุ๊ยระวังรถมัวแต่ถ่ายรูประวังรถให้เขาไปก่อนดีกว่าเว้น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 จะถึงร้านแล้วค่ะ คุณปู่คุณอาเข้าไปรอในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปบอกชื่อจองโต๊ะไว้แล้วก็จะได้เข้าไปนั่งที่โต๊ะเลยนะคะ ไม่ต้องรอ ถึงแล้วเรียกว่าร้าน restaurantflammen นะคะ มาถึงร้านแล้วนั่งรอให้คนอื่นเขาไปตักอาหารก่อน นั่งเฝ้าโต๊ะให้เขา นี่จะเป็นร้านอาหารประจำของเราแล้วนะคะ ปกติจะเป็นอีกร้านหนึ่งแต่ว่าเขาปิดกิจการไปแล้ว ก็เลยมาร้านนี้แทน คนหล่อกินข้าวแล้ว นั่งคนเดียวไม่ได้ นั่งเองไม่ได้ อยู่ข้างนอกแล้วไม่สู้คนหายอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวมิลาสก็เห็นแต่เมา
Oh. Oh.
คนนี้กินเก่งไม่งอแง มาทั้งครอบครัว ทานข้าวอิ่มแล้วกลับบ้านกัน
ดีป่ะป่ะ
Hvad er det? Det er Minion.
อ่ะ
Ja.
ดีป่ะป่ะ
Det er Minion.
Kom, kom, vi skal hjem nu. บ้านนี้มีแต่ผู้ชาย แล้วเราก็สวยอยู่คนเดียวไง เราเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว ไม่มีใครสวยแข่ง กลับบ้านแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ